โอ้
รังแตนเหรอ
นู่นไง
ตรงไหน
อยู่กิ่งไม้แห้งเห็นป่ะ
ตรงกิ่งไม้แห้ง
เออ
สวัสดีครับ คลิปที่ 6 ของวันพุธ ว้าว ลมพัดเบาๆ เราเห็นดอกไม้สีเหลืองคุณผู้ชม สวยจัง นะหลังจากที่เรา ไปตักนะคลี่บนเหลือบนรอดมา <laughs> จากคอกวัวนะครับ จะต้องมานะหว่านใส่แปลงต้นคอสมอสนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ใช้ประมาณกี่ถุงดาด้า ใส่ให้หมดเลย มันไม่เยอะเกินไปใช่ไหม ใส่ปีนี้งามปีหน้าเหรอ เอาไม่งามปีนี้เลยบ่ คนจะได้ดูเยอะ
โอ้มาเล่นขี้
อ้าวเกิดอะไรขึ้นทางนู้น นี่นะฮะ เทละวานวานวาน
นั่นแหละ
ป้า
ยังไม่พอเลย เป็นหย่อมๆ งานเป็นหย่อมๆ
อ๋อใช่เวลารดน้ำก็ไหลไปหากัน ถูกแล้วถูกแล้ว
พัฒนาตรงนั้นน่ะ
ตอนรดน้ำมันก็ไหลไปหากันเอง
อ้าวทำไมวัวมาอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม วันนี้เราย้ายที่ผูกวัวจากบริเวณหน้าบ้าน YouTube นะฮะ มาอยู่ที่ นะ หน้าบ้านพระอ้วนนะฮะ เราไม่ได้พาตรงนี้ไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วเนาะตอนนี้มันก็กำลังกินผักบุ้ง โอ้บุญรอด ผักบุ้งใช่ไหมโอ้บุญรอดกินผักบุ้งนะคุณผู้ชมดู อ้าวกินดอกด้วยลูก อ๋อหนูกินดอกผักบุ้งด้วย
เด้อทำบ้านประตูเพิ่มเด้อ
อ๋องั้นก็
เอออันยาวๆเอาไว้ก่อนอันยาวๆ
บานอะไรนะ อ๋อบานประตู
บ้านประตูออฟฟิศโกดัง
โกดังอะนะ เออเราแยกเอาไว้
เพราะท่านคือว่าเราเห็ดกล่องไว้บอกเราไปไปใช้ที่ตรงไหน เพราะว่าเพื่อนว่าเพื่อนเห็นนั่นเก็บเป็นทีละมันนะ
งั้นเอาเหล็กไว้เดี๋ยวเปิดก็ทำ
เก็บไว้เลย
โอเคอันอื่นก่อนอาจจะต้องใช้
ใช่
แนวตั้งแนวขวางนะ
นั่น
เหล็กนี่เก็บเลย เห็นน้ำมันก๊าซทีไรนึกถึงแม่ดาทุกทีเลย เห็นน้ำมันก๊าซทีไรก็นึกถึงเจ้า
วัวสัญจร กูเกือบแล้ววันนั้นนะถ้าค่อยเบรกไม่ทันถ้าค่อยไม่เห็นนะ
ว่าสัญจรน่าเอาไปแล้วเนาะ
กูจะเป็นคนที่สอง
ใคร
พอห้าเราได้พัฒนาดูกู
ว่าสัญจร
นะปูวันนั้นที่ปูจะไปก่อไฟให้วัวนะ ปูจะเอาน้ำมันไปเท
บอก
ดีค่อยเห็นค่อยก็เลยเบรกทัน
ไปวันนี้เราไปพูดหมด
ไปไหน ไปพูนน่ะ
ไปมอง ไปมองนู่นปู่ยศสุวรรณคา
ดอกเฟื่องฟ้างดงามรับหน้าหนาว
ต้นต่างเลยต้นตาลมาพัฒนา นี้คนมันความสวยงามเด้อ
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอตัดต้นไม้นะฮะเพื่อความสะอาดสวยงามโล่ง
สวยงามโล่งแล้ว
งานใหญ่ใกล้มาแล้วต้องเคลียร์ทุกจุดให้
เคลียร์
สะอาด
อาโปมาเอสเป็น
เฮ็ดบ่ได้มันต้อง เป็นกรรไกรอะนะ
กรรไกรเล็กน่าจะง่ายกว่าเนาะ กรรไกรเล็กน่าจะตัดง่ายนะ
บ่ได้เลยย่าเอ้ย
อ้าย มันเมื่อยนะน่ะ มันออกแรงเยอะเกินไหนย่าขอลองดูสิ
แม่นี่เสือนี่ตัด
จริงนี่
ว้า
ว้า
ยเป็น โอ้โห
รังแตนเหรอ
นู่นไง
ตรงไหน
อยู่กิ่งไม้แห้งเห็นป่ะ
ตรงกิ่งไม้แห้ง
เออ โอ้โห ดีนะเราตาดีย่านุ่น บนกิ่งไม้แห้งนะสีขาวๆนู่น
เรายังไม่เห็น
นู่นนู่นนู่นไงเห็นไหมนะขาวๆนั่น นั่นกิ่งไม้แห้งนะ
ต้องกิ่งไม้น่ะเนี่ย
นั่นน่ะ ว้าว
ฮะ
ส่งของให้กันแน่
โอเคโอเค
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วรังแตน
เห็นแล้ว โอ้โห
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ถึงก็วิ่งหนีรังแตน
สวัสดีค่ะ <laughs> วิ่งหนีเกือบไม่ทันเลยท่านผู้ชมดู
ไว้มุมใหม่เด้อ
โอ้ย